สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มรอบลำตัวแถวที่2นะคะ ถ้าเราเริ่ม แถวที่1ถูกแล้วแถวที่2ก็จะไม่มีปัญหาเราก็จะถักวนไปตามลักษณะของลาย ครูจะทำให้ดูก่อน นะคะเราจะมาจบกันที่ตรงนี้ อย่าลืมทำเครื่องหมายไว้เพราะเดี๋ยวถักวนไปวนมาแล้วเดี๋ยวเราจะ มันจะกลืนนะคะแล้วมันจะทำให้เรางง หลังจากที่เราจบแบบนี้แล้วนะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่4 1 2 3 4อันนี้ตามลักษณะของลายแล้วนะคะตามลักษณะของลายเลยล่ะเพราะว่า มันจะไม่มีอะไรซับซ้อนแล้ว ที่สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ นะคะถ้าเราทำตรงนี้ถูกมันก็จะเป็นตามลักษณะของลาย เราขึ้นต้นด้วยโซ่4นะคะพอ2คอมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น3ทำให้เป็น5ใช่ไหมคะ ครูจะทำให้ดูก่อนนิดนึง เพราะว่ามันไม่ยากแล้วไง มันก็ตามลักษณะของลายมานะคะ พอ5แล้วก็ x ลงใช่ไหม แล้วเราก็ทำ5ปล่อยน้ำหนักมือไป สบายๆนะคะ เพราะถ้าเราทำแล้วมันเกิดปัญหาในเรื่องของข้อมือในเรื่องของ เราจะต้องมาดึงด้ายให้มันตึงๆหรืออะไร คือถ้าทำแล้วมันเกิดความเครียดมันไม่ใช่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยมัวแต่คุย ทำให้มันได้5นะคะ 1 2 3 4 5 6เกิน ทำให้มันได้5นะ เนี่ยพอคุยแล้วก็เกินไง แล้วเรามายังไง แล้วเราก็มาโซ่4ไง1 2 3 4แล้วเรามาลงตรงนี้ พอ2คอรอไว้มาลงตรงนี้ ตามด้วยโซ่2เราจะทำในเนี้ยเราจะทำ3ขา พอ2คอรอไว้เมื่อครบแล้วมานี่ ตามด้วยโซ่4 1 2 3 4แล้วเราก็มาทำ5ขา เหมือนเดิมครูไม่ทำแล้วนะ จะให้ดู นะคะเราก็จะถักวนมาอย่างนี้ ตามลักษณะของลายอีกละ ถักวนมานะคะจะมาเจอกันตรงนี้ครูจะทำให้ดู ข้างหนึ่ง จะมาเจอกันตรงนี้นะ ถักวนมานะ หลังจากที่เราถักวนมาตามลักษณะของลายนะคะเราก็จะมาถึงจุดนี้ที่เราทำดอกเพิ่ม เป็นจุดเชื่อมแขนนะคะมันก็จะมาถึงตรงนี้ นะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็พอ2คอเตรียมไว้เลยทำเหมือนตรงอื่นๆก็คือว่าตรงนี้เราก็จะต้อง1ขาใช่ไหม นะคะมันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็โซ่4 1 2 3 4แล้วเราก็ทำตรงนี้ให้มันเป็น5หลัก เราจะลงซ้ำให้มันได้5หลัก เมื่อครบ5หลักแล้วนะคะเราก็ทำ x ลงตรงนี้ แล้วเราก็ลงซ้ำตรงนี้อีก ตามลักษณะของลายเลยนะ เดี๋ยวครูจะลงให้ดูตรงนี้ก่อน นะคะพอผ่านตรงนี้ไปได้ทุกคนก็ ทำได้แล้วเพราะไม่มีอะไรยากนะคะเราก็ ทำตามลักษณะของลายวนไป นะคะให้มันครบ5เนาะ เมื่อได้5แล้วเราก็โซ่4 1 2 3 4พอ1คอมาลงตรงนี้ หลังจากนั้น พอ2คอครูพูดผิดอีกละ นะคะ โซ่4แล้วก็พอ2คอมาลงตรงนี้1หลัก แล้วก็พอ2คอรอเลย มานี่มานี่ 1หลัก 2หลัก อย่าลืมโซ่2ขั้นด้วย 3หลัก เมื่อครบ3หลักแล้วก็ พอ2คอรอมาตรงนี้นะคะ มาลงจุดนี้ แล้วเราก็โซ่4แล้วเราก็ทำ3หลักให้เป็น5หลักนะคะ เราก็จะวนแบบนี้ มาดูตรงนี้นิดนึง เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถทำตามลักษณะของลายวนไปนะคะ เราก็จะถักวนไปให้ได้ความยาวของ รอบ ลำตัวของเราเป็นที่ต้องการว่าเราอยากได้ขนาดไหนนะคะ เราจะมาเจอกันตอนนั้นเนาะเพราะตรงนี้เราก็จะทำได้แล้วล่ะนะคะ หลังจากที่เราทำมา 20-30 แถวแล้ว เราก็จะจบแถวได้เริ่มขึ้นต้นแถวใหม่ได้ นะแล้วถ้าวนมาเราจะเจอกันตอนที่เราจะได้ความยาวของลำตัวเป็นที่ต้องการแล้ว เราจะมาเจอกันตอนนั้นนะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ ให้ได้ความยาวของรอบวงตัวเป็นของรอบลำตัวเป็นที่ต้องการ นะเราก็จะมาดู นะคะ ใต้วงแขนมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เราก็จะได้ลายมาเพิ่ม1ลายเห็นไหม นะคะ มันก็จะเป็นการขยาย ใต้วงแขนไม่ให้มันรัดเกินไปเนาะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้ดอกสลับกันมาแบบนี้ นะคะ ความยาวก็ตามต้องการเลย ถักตรงๆมา อยากได้ความยาวแค่ไหนก็ถักเอานะคะ ลักษณะของงานเมื่อ เราถักรอบลำตัวแล้วแขนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแขนเดิมๆนะ คราวนี้เราจะมาทำแขน3ส่วนระบายย้วยๆ ตรงปลายกัน ลักษณะของแขนจะเป็นแบบนี้ นะคะ แขนที่เราถักจะเป็นแบบนี้ เราก็จะต่อจากแขนเดิม อันนี้แขนเดิมนะคะ เราก็จะต่อจากแขนเดิม อันนี้ครูต่อมาประมาณ2ดอก อันนี้ตามชอบนะคะ ตามชอบ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีต่อแขนมา แต่ครูจะอธิบายก่อนนะคะ เราก็จะต่อจากแขนเดิมมาเนี่ยของครูต่อประมาณ2ดอกนะคะ2ดอก3ดอก อันนี้บอกแล้วว่าตามชอบ อันนี้แขนเดิมเนาะ เข้าใจนะคะ อันนี้แขนเดิมก็จะต่อออกมาแบบนี้ แล้วก็จะทำย้วยระบายตรงชายแขน ซึ่งใช้ลายเดิม นี่แหละ ไอ้ลายหอมนวลเนี่ยนะคะ ใช้ลายเดิมในการระบาย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าการใช้ลายเดิมในการทำระบายเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง นะสำหรับคนที่เรียนใน YouTube นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังแต่ครูจะมาสอนก่อน จะมาสอนขึ้นลายตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องเป็น วีโอนาแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวมันจะยาววีโอนามาเจอกัน ในเรื่องของการทำแขน เนาะ ในเรื่องของการต่อแขนออกมานะคะเจอวีโอนานะคะ